สวัสดีค่ะ ทานข้าวยังคะ ทานข้าวยังคะ อืม นี่ ยังไม่ทานข้าวเลย งอแงแต่เช้า งอแง งอแงแต่เช้าเลย ไหนจับพุงหน่อย จับพุงหน่อยมาจับพุงหน่อย จับพุงหน่อย จับพุงลูกหน่อยเร็ว เร็วจับพุงหน่อย แน่นอนลง เอ้ยน่ารักเก่งเมียเป็นกระต่ายเหรอ เมีย เมียเป็นกระต่ายเหรอ เดี๋ยวทำหูแบบนี้เป็นกระต่าย เนี่ยทำหูเงี้ยอุ๊ย กระต่ายน้อย เนี่ยทำหูแบบนี้ เนี่ยทำแบบนี้ ชื่อ เป็นตาปิดเลย ไหนดูดิ มาจุ๊บจุ๊บไงมาจุ๊บจุ๊บกัน ไม่เอา ไม่จุ๊บจุ๊บเหรอ ไม่จุ๊บจุ๊บตรงนี้ได้ไหม ไม่จุ๊บจุ๊บปากนะ ไม่เอา เป็นอะไรเนี่ยทุกคน เนี่ยจับก็ไม่ได้ จับขาก็ไม่ได้ นี่จับหน่อยจับหน่อย เนี่ยจับแขนก็ไม่ได้ เป็นอะไรเนี่ย งอนอะไรแต่เช้าคะ นี่สวัสดีท่านผู้ชมก่อน นี่สวัสดี อืมไม่เอา ไม่เอาอีกแล้ว อะไรก็ไม่เอา มานอน นอนงอน นอนงอน โอ้ นอนงอนอีกแล้ว เนี่ยเขาจะไปออกกำลังกายกัน อยู่บ้านนะ อย่าไปไม่ได้นะ ใจเชื่อฉวยจังวันนี้ใจเชื่อฉวย แล้วจุดจุดจี้ ไม่ให้จับอีกแก อืม งาไปแล้วนะ เดี๋ยวไปแล้วนะ นอนงอน คนไหนงอน คนนี้งอนนี่เอง อยู่บ้านนะคะหมามีไปออกกำลังกาย ออกกำลังกายก่อนนะ อะเดี๋ยวหมามีไม่หาย จืดจืดจืดตุ๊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  อันตุ๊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  อารมณ์ไม่ดีทุกคน อะตุ๊ตุ๊ตุ๊ ดู ลมบัดจอยลมบัดจอย งอนแน่ งอน ไม่ได้กินขนมปังเหรอ ป้าไม่ให้กินขนมปังหนูเลยงอน น่ะ พูดถึงของกินไม่ได้เลย ได้ไหม ไปแล้วนะ งอนต่อ อ่ะนอน เดี๋ยวเจอกันนะคะ เจอกันนะคะ โอเคค่ะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย กินแต่ขี้งอน